จากนั้นค่อยๆยกขาขวาเหยียดขึ้นไป ยืดขาเท่าที่ได้นะคะ กดหน้าท้องลง แล้วค่อยๆลดขาขวาลงช้าๆ ส้นเท้าไม่แตะพื้นเลี่ยๆไว้ ยกขาขวากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกดหน้าท้องกดสะดือลงให้หลังแนบพื้น แล้วค่อยๆลดขาลงช้าๆ พยายามไม่งอเข่า เอาส้นเท้าไปใกล้ๆกับพื้น รอบสุดท้ายยกขาขึ้นมาค่ะ ยืดไว้ให้หลังราบ แล้วลองเอามือมาจับนะคะ ที่น่องหรือที่ข้อเท้า พยายามเหยียดขาเท่าที่เรายืดไหวนะคะ ผ่อนคลายไหล่แล้วค้างไว้สักครู่หนึ่ง 2 3 4 5 ค่อยๆงอเข่านะคะ แล้วเหยียดขาวางลงไป จากนั้นให้เราดึงเข่ากลับมาค่ะ ชันเข่าขวา ไปข้างซ้ายนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นยืด เหยียดไว้เท่าที่ได้ แล้วค่อยๆลดขาลงช้าๆ กดหน้าท้องกดสะดือลง เท้าไม่แตะพื้นนะคะ เลี่ยๆ ยกขาขึ้นกลับขึ้นมา ยืดไว้ ถ้าเราไม่ฉากไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆลดเท้า แล้วรอบสุดท้ายยกขากลับขึ้นมา แล้วค่อยๆเอามือนะคะ ทั้งสองข้างมาจับที่น่อง เหยียดขาไว้ค่ะ พอยเท้ายืดขึ้นไป เราจะได้ยืดที่หลังเท้านะคะ ผ่อนไหล่ลงไปค้างไว้ กดหลังลงให้แนบพื้นค่ะ 2 3 4 5 ค่อยๆงอเข่าคลายค่ะ วางเท้ากลับลงไป คราวนี้เราจะทำขาทั้งสองข้างนะคะ ถ้าฝึกใหม่น้องแนะนำนะคะ ให้งอเข่าแล้วก็เลื่อนมือไปใต้สะโพกเล็กน้อยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะยกให้เรางอเข่าเข้ามาหาอก ดึงเข่าทั้งสองข้างเข้ามาหาอกเลยค่ะ งอเข่าเลยค่ะ แล้วดึงเข่าเข้ามาหาอก แล้วค่อยๆเหยียดสองขาขึ้นไป ยืดไว้ ถ้าเกิดว่าเราเหยียดขาได้ เราเอามือคลายออกมาวางไว้ที่พื้นนะคะ ผ่อนคลายไหล่ แล้วกดสะโพกลงให้แนบกับพื้น ยืดขาไว้ ถ้ายืดขาไม่ได้ให้เอามือมาประคองไว้ที่ใต้ต้นขา แล้วยืดไว้ค้างไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราอาจจะทำเข้าผนังได้นะคะ เอาสะโพกไปชิดผนังแล้วเหยียดขาขึ้นไป จะเป็นการผ่อนคลายนะคะ อาการเมื่อยขา เวลาที่เราเดินหรือยืนมาทั้งวันนะคะ คลายความปวดเมื่อย ค้างไว้สักครู่หนึ่ง